ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้นะครับนะไลน์เดียวเท่านั้นช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดการได้รับชมคลิปดีๆ แบบนี้ อยากให้กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ คนจิตใจดีคนนี้รักคุณมาก มีคนจิตใจดีรักคุณอยู่นะครับ ไม่ธรรมดาวันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการรวมพลังนะครับ ส่งเสริมพลังซึ่งกันและกันในการดูดวงวันนี้นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเสริมกำลังซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณพระคุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้เช่นกันนะครับ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆไม่มีหลบมุมกล้องนะ ไพ่ออกมายังไงทำนายไปอย่างนั้นเลยนะครับ ตามสไตล์ของช่องเรา วันนี้ใบแรกคุณได้ โอ้เก้าไม้เท้า Nine of Wands เหนื่อยอกเหนื่อยใจเหนื่อยกายอยู่ใดๆหรือไม่ภาระเยอะอะไรแบบนี้ บางท่านกำลังทำกิจการบริหารกิจการส่วนตัวด้วยความค่อนข้างเรียกว่าทั้งลงทุนลงแรงไปมากมาย ยังไม่เห็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะลงทุนอะไรไปแล้วกำลังรอคอยผลตอบแทนอยู่ หรือบางท่านเป็นเสาหลักครอบครัว คุณไม่ต้องกลัวจากประสบการณ์ผมใบนี้มาเหนื่อยก่อนดีทีหลังแน่นอนนะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำไปแล้วจะไม่สูญเปล่าอ้าวเดี๋ยวมาดูใบขยายใบต่อไปซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ขอให้เชื่อมั่นนะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าเราจะเป็นคนที่โชคดี คิดอะไรได้อย่างนั้นนะ ตามความเชื่อเราคิดอะไรเราจะได้อย่างนั้น ถ้าเราตื่นมาอารมณ์ดีเราจะอารมณ์ดีทั้งวัน แต่ถ้าตื่นมาหงุดหงิดก็จะหงุดหงิดทั้งวันเช่นกัน คิดอะไรรู้สึกอย่างไรจะได้อย่างนั้นนะครับ นี่ไงเล่าปะโทหายห่วงละ10 เหรียญ Ten of Pentacles ไพ่มหาเศรษฐีออกมาแล้วเป็นไพ่การเงินที่ดียอดเยี่ยม ถ้ามองเฉพาะเรื่องการเงินนะเมื่อกี้นะก้าวไม้เท้าคุณทำงานทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยอยู่ ตามด้วย10 เหรียญรวยครับนะสิ่งที่กำลังทำอยู่สร้างเงินมหาศาลได้ในอนาคต คำว่าร่ำรวยคำว่าเงินมหาศาลของแต่ละท่านไม่เท่ากัน บางท่านมีหลักหมื่นหลักแสนก็พอใจแล้ว บางท่านอยากได้ล้านหนึ่งบางท่านอยากได้10 ล้าน บางท่านอยากได้100 ล้านอ้าวแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคาดหวังแล้วแต่แต่ละท่านเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเป็นสิ่งใดที่ไม่เกินวาสนา ลงทุนลงแรงตั้งใจทำมาโดยซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงใครมีโอกาสได้สมหวัง10เหรียญมาแล้ว แล้วใบนี้นอกจากความเป็นการเงินอย่าลืมนะว่าวันนี้เราดูเรื่องความสัมพันธ์นะใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่มีคนจิตใจดีหลงรักคุณ10เหรียญนี่เป็นตัวแทนของความรักความสัมพันธ์ที่ดีการสมหวังในความรักก็ได้เช่นกันนะครับ มาลุ้นกันต่อนะ เพิ่งจะ2ใบแรกก็มี10เหรียญออกมาแล้วไม่ธรรมดา บอกแล้วว่าเราคิดยังไงจะได้อย่างนั้นตอนนี้ผมอยู่ในอารมณ์ที่สบายใจผมคิดดี คิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่เป็นกุศลไพ่ก็ออกมาดี นี่ไงอัศวินดาบดีไหมล่ะอัศวินดาบKnight of Swords เป็นตัวแทนของการบุกไปข้างหน้าพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับความตั้งใจจริงมุ่งมั่นจริงจังจริงใจแบบนี้อยากทำอะไรตั้งใจจริงขอเรียกว่ามันจะประสบความสำเร็จนะครับนะตั้งใจจริงก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังหวังคำเตือนเล็กน้อยของใบนี้คือระวังความใจร้อนเกินกว่าเหตุ ความตั้งใจมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ระวังอย่าใจร้อนเกินเป็นใช้ได้นะครับนะโอเคไปกันต่อนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำขอให้ไพ่ดีๆออกมานะครับอย่าได้มีอุปสรรคอันใดนะครับ นั่น The Moon อย่าได้มีอุปสรรคอันนี้ The Moon ก็ไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่เป็นความกังวลเล็กน้อย คุณยังแอบสงสัยในใจว่าจริงเหรอจะได้จริงเหรอจะสำเร็จจริงเหรออะไรแบบนี้คุณยังมีแอบสงสัยอยู่ในใจถูกไม่ถูก ขอให้เชื่อมั่นนะว่า ถ้าเราความสงสัยเป็นเรื่องปกติเราทุกคนล้วนมีความสงสัยในใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมจะเป็นไปได้เหรออะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในสิ่งดีสิ่งดีๆจะเกิดเชื่อมั่นใน10เหรียญนะครับเชื่อมั่นใน10เหรียญ ความอุดมสมบูรณ์กำลังมาแต่บางทีอาจจะช้าเร็วแล้วแต่แต่ละท่านนะครับวาสนาเราไม่เท่ากันการลงทุนลงแรงของเราก็ไม่เท่ากันเช่นกันจังหวะชีวิตก็ไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าคุณพยายามทำใจให้สงบเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันระวังความกังวลสักหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนะนอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะ ถ้ากังวลน้อยลงได้จะดีมากนะครับ ถ้ากังวลน้อยลงได้จะดีมากๆเลย นี่ The Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower ใบนี้ใบเดียวน่าห่วงสักหน่อยแต่ถ้าออกมาในบริบทดีขนาดนี้ผมมองว่านะใบนี้เขาบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์ดีๆแบบปุบปับฉับพลันทันใจเร็วๆนี้จะเป็นในทางที่ดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับใบขยายต่อๆไปแต่ผมยังเชื่อมั่นว่าไพ่ที่ดีจะออกมาส่งเสริมนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างใบนี้มีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างการรีโนเวทบ้านทุบตึกอะไรแบบเนี้ย เกิดประโยชน์นะเป็นคุณประโยชน์ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างใบนี้ดีมากนะครับอันนี้ให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้นะคุณไม่ต้องกลัว Tower บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันทันใจเอาเรื่องอะไรมาดูกันสิ ขอไพ่ขยาย Tower หน่อยสิครับ คุณไม่ต้องกลัว Tower เรามี10เหรียญออกมาตุนไว้ตอนแรกแล้ว หรือจะเป็นการร่ำรวยแบบกระทันหัน หรือจะได้โชคลาภทางความรักแบบกระทันหันได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้ามีคนเข้ามารักมาชอบแบบนี้ก็ได้เช่นกัน บางทีโชคลาภไม่ได้หมายถึงเป็นเงินเสมอไปนะ นี่บอกแล้วไพ่ขยายดีมากคุณไม่ต้องกลัว Tower เมื่อกี้ไม่ต้องกลัว The Moon ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะลดความกังวลแล้วจะดีความปุบปับฉับพลันที่จะเกิดขึ้นคือ The Empress ครับ The Empress ไพ่จักรพรรดินีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมบริบูรณ์อิ่มหนำสำราญอยากได้อะไรจะได้ไม่เกินจริงเราทำนายไปตามตำราสากลไพ่ออกมาอย่างไรทำนายไปอย่างนั้นนะครับไม่มีอวยกันไม่มีเอาใจกันเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นไพ่ออกมาจริงๆคุณก็เห็นผมก็เห็นพร้อมกันนะ The Empress เป็นความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวงนะครับในพลังงานรวมหมายถึงความอยากได้อะไรก็ได้อุดมสมบูรณ์ดังกล่าวแต่ถ้าจะให้แยกชายหญิงนะถ้าคุณผู้หญิงมาดูนะใบนี้คุณจะได้การปฏิบัติต่อคุณอย่างดีเลยเรียกว่าผู้คนจะปฏิบัติดีต่อคุณให้เกียรติให้การยกย่อง ได้รับการยอมรับนับถือเราเจ้าหญิงอะไรแบบนี้นะครับเรียกว่าผู้คนจะให้เกียรติยกย่องปฏิบัติต่อคุณดีมากเลยนะครับและคุณจะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยส่วนคุณผู้ชายถ้ามาได้รับใบนี้ดูใบนี้นะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมากนารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนะอย่าเข้าใจผิดนะนารีอุปถัมภ์แปลว่าคุณใช้ชีวิตไปตามปกติขยันขันแข็งตามปกติแล้วมีโอกาสเจอสุภาพสตรีโปรไฟล์ดีนิสัยดีเข้ามาสนับสนุนชีวิตให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันแบบนี้รับไว้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งใบนี้แถมความหมายเพิ่มให้อีกอย่างถ้าเป็นกรณีคู่รักคู่ครองคู่สมรสหรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วที่พร้อมจะมีบุตรสามารถตั้งครรภ์มีลูกมีบุตรได้ด้วยนะใบนี้นะ คนที่มีความพร้อมนะครับบอกแล้วว่าไม่ต้องกลัว Tower จะได้โชคดีปุบปับฉับพลันทันใจ ทั้ง10เหรียญทั้ง Empress อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยหรืออีกอย่าง Empress นี่เป็นตัวแทนของบุคลิกลักษณะคนที่จะเข้ามารักคุณก็ได้นะ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมดังกล่าวนะครับ โอ้โหราชินีไม้เท้า Queen of Wands นอกจากมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมมีความสุขสมบูรณ์แล้วยังเก่งการงานมีความเป็นผู้นำสูงมากคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนธาตุไฟได้ด้วยนะเมษสิงห์ธนูโดดเด่นมาเลยแต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ผมก็ย้ำอยู่เสมอว่าให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าไปล็อกสเปคนะครับมีโอกาสเป็นธาตุใดราศีใดก็ได้ทั้งนั้นขอให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นที่สำคัญคือคนคนนี้เป็นคนจิตใจดีมีเมตตามีความสามารถสูงมากคนคนนี้รักคุณอยู่แอบรักแอบหวงแอบหึงคุณอยู่ทำไมต้องแอบด้วยเป็นไปได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเขากังวลว่าคุณจะมีใครแล้วหรือยังอะไรแบบนี้หรือคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ก็ได้เช่นกันทำให้เขาแอบหึงแอบหวงนะครับ ที่แน่ๆผมมองว่าทิศทางดีวันนี้นะ ตามหน้าไพ่ที่ออกมาแล้วก็ โอ้โหเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles การมาของคนคนนี้จะนำโชคดีมาให้คุณด้วย ไม่ใช่แค่มารักมาชอบกันเฉยๆ แต่จะนำโชคลาภความอุดมสมบูรณ์มาให้ดังกล่าวนะมีทั้ง Empress ราชินีไม้เท้าและเด็กถือเหรียญดีไม่ดีบริวารให้โชคด้วย หรือเจอคนที่มีอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หรือรุ่นเดียวกันที่มีความเป็นเด็กมีความเป็นเด็กคือนิสัยเด็กๆร่าเริงแจ่มใสหรือหน้าเด็กแบบนี้ก็ได้เช่นกันจะนำโชคลาภโชคดีมาให้โชคลาภไม่ได้แปลว่าเสี่ยงโชคลอตเตอรี่อะไรเสมอไปโชคลาภหมายถึงบางทีคบหากันแล้วโชคดีมีงานมีการเข้ามามีการจ้างงานมากขึ้นค้าขายดีกำไรดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้นับเป็นโชคดีทั้งสิ้นรับไว้นะครับประมาณนี้บริวารก็เด่นนะถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะได้บริวารที่ดีนะครับบริวารนำโชคนะครับแล้วก็ มาไปกันต่อ เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆดูไปพร้อมๆกันลุ้นไปด้วยกันโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โชคดีไปด้วยกันพูดไม่ทันขาดคำสามไม้เท้า Three of Wands ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมสิ่งที่ดีสิ่งที่คุณคาดหวังกำลังมาไม่ว่าคุณลงทุนลงแรงทำอะไรไปสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กำลังมาถ้ามองในเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัว คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวอย่างสูงสุดเพียงแต่ว่าอาจต้องรอคอยสักหน่อยสิ่งดีๆกำลังมาตามความหมายของไพ่สามไม้เท้าตามความหมายตำราสากลหรืออีกความหมายหนึ่งหมายถึงเรื่องการติดต่อเจรจา พบปะพูดจาพูดคุยงานต่างประเทศการเดินทางหรือการรอคอยสิ่งใดๆจากทางไกลก็เด่นนะครับการสื่อสารการออนไลน์ก็เด่นและอีกความหมายหนึ่งก็คือคนคนนี้คนที่ตามหัวข้อเนี้ยที่เขาเป็นคนดีจิตใจดีเขารักคุณแอบหึงแอบหวงคุณเนี่ยเขาส่องคุณหนักมากก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะส่องกันในชีวิตจริงหรือส่องกันในสื่อโซเชียลก็แล้วแต่เขาอยากรู้ความเป็นไปของชีวิตคุณว่าคุณทำอะไรอยู่กับใครที่ไหนมีใครไปแล้วหรือยังอะไรแบบนี้เขาแอบหวงคุณมากแต่เขามาดี เขามาดี ขอให้สบายใจถ้าต่างคนต่างโสดนี่ผมเชียร์เลยนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเขาจะโสดหรือไม่คุณจะโสดหรือไม่มีดวงเป็นคู่กันหรือไม่ หรืออย่างน้อยอาจจะมีความเป็นกัลยาณมิตรใดๆก็แล้วแต่ทุกความสัมพันธ์ล้วนดีนะ โอ้โหทุกความสัมพันธ์ล้วนดีพูดไม่ทันขาดคำใบน่ารักออกมาเลย Strength สาวแกร่งกับสิงโตเชื่องๆใบนี้ผมชอบมากผมย้ำอยู่เสมอว่าผมชอบมากใบนี้น่ารักสิงโตเจ้าป่าทรงพลังแต่เชื่องอยู่ในอ้อมกอดหญิงสาวใบนี้เป็นตัวแทนของอย่างแรกนะเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายถ้ามองเรื่องการงานเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณเรื่องที่เคยยากจะง่ายปัญหาจะคลี่คลายแต่ถ้ามองด้านความสัมพันธ์แปลว่าความสัมพันธ์นี้ยอมกันมากอ่ะเขาก็ยอมคุณคุณก็ยอมเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยถ้าสองคนนี้ถ้าคุณกับเขาได้คบหากันตกลงลงเอยคบหากันจะเป็นคู่ที่น่ารักมากอีกคู่หนึ่งต่างยอมซึ่งกันและกันลดทิฐิลดอีโก้เคยมีความมั่นอกมั่นใจบางอย่างก็ลดลงมาพบกันคนละครึ่งทางวางตัวน่ารักใส่กันอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับต่างคนต่างยอมกัน เรียกว่าคุณจะมีปัญหาน้อยมากถ้าคบหาคนนี้นะประมาณนี้แล้วย้ำเลยว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย <laughs> ใบนี้น่ารักผมชอบ นะถ้าคุณที่ดูผมเป็นประจำจะทราบดีว่าผมชอบไพ่ Strength มาก เป็นสัญญาณดีของความสัมพันธ์ ถ้อยทีถ้อยอาศัยการยอมกันและกันนะครับแล้วก็เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย นี่เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย The Hangman คุณไม่ต้องกลัว Hangman ใบนี้บอกมาว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาอาจจะต้องมีการรอคอยเกิดขึ้นหรือบางอย่างที่รอมานานอาจจะต้องรอต่อไปอีกสักหน่อยแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าจะสำเร็จดังหวังดังประสงค์ใบนี้ไม่ได้เลวร้ายใดๆมันเป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายบ่งบอกแค่ว่าบางเรื่องบางสิ่งอาจจะต้องยืดเยื้อออกไปหรืออาจจะต้องรอคอยอีกสักหน่อยนะแต่ก็ไม่นานเกินรอหรอกประมาณนี้หรือแม้แต่การพักผ่อนก็ได้นะตีความเป็นการพักผ่อนก็ได้คุณที่อยากจะหยุดพักนิ่งๆใช้สมองใช้สมาธิเพื่อคิดทบทวนบางอย่างก็ได้เช่นกันนะครับใบนี้เป็นความหมายปดีปานกลางไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากอะไร ถือว่าดีปานกลาง คุณสามารถตัดสินใจเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตให้เข้ากับบริบทชีวิตคุณได้เลยว่าคุณกำลังรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่าหรือคุณกำลังอยากพักผ่อนเพื่อทบทวนเรื่องใดๆ Hangman ช่วยคุณได้แล้วก็ โอ้โห อิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์เจอคนใจดีตรงตามหัวข้อเป๊ะราชาถ้วย King of Cups หัวข้อนี้อย่าลืมนะคนจิตใจดีกำลังรักคุณมากเขาแอบหึงแอบหวงคุณคนจิตใจดีมาแล้วและเป็นตัวแทนของคนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกก็เด่นราศีธาตุเป็นดูเป็นแนวทางไม่ต้องล็อกสเปคดังกล่าวที่แน่ๆคนนี้จิตใจดีมากไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดพลังงานรวมคนคนนี้เป็นคนอบอุ่นจิตใจดีมีเมตตาจิตใจดีมากๆย้ำว่าจิตใจดีมากๆราชาถ้วยจิตใจดีมากคนคนนี้ต่อให้แอบหึงแอบหวงคุณแต่เขาจะไม่ทำร้ายคุณเป็นการหึงหวงที่น่ารักแบบอาจจะหยิกนิดสะกิดหน่อยหรือว่าแอบหึงเงียบๆแอบส่องเงียบๆอะไรแบบนี้แต่เขาจะไม่มีวันทำร้ายคุณขอให้มั่นใจเลยในความราชาถ้วยคนคนนี้จิตใจดีมากราชาถ้วยเป็นอะไรที่จิตใจดีมากๆแล้วก็เรียกว่าใครได้เป็นคู่ครองนะโชคดีมากๆเลยอ่ะใช้คำว่าโคตรโชคดีก็ยังได้เลยขออนุญาตนะประมาณนี้นะครับ ไปกันต่อ ลุ้นไปด้วยกันพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ไม่ธรรมดา ผมในฐานะผู้เปิดไพ่ผมก็ลุ้นไปกับคุณด้วย อะไรดีๆออกมาผมก็ขออนุญาตรับด้วยเช่นกันเราจะโชคดีไปด้วยกันนะครับ เราจะโชคดีไปด้วยกันพูดไม่ทันขาดคำ7ถ้วยออกมา Seven of Cups สิ่งดีๆสารพัดสารพันกำลังเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรนะรับไว้เลยนะครับของดีๆสิ่งดีๆกำลังมาคุณจะมีทางเลือกละลานตาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตส่วนตัวหนทางในการดำเนินชีวิตจะมีทางเลือกเข้ามาก็ได้หรือถ้ามองด้านความสัมพันธ์คุณจะมีคนเข้ามาชอบมากกว่า1คน มีคนเข้ามาให้เลือกสรรนะครับมีคนเข้ามาชอบมารักคุณและแต่ละคนส่วนใหญ่ดีใช้คำว่าส่วนใหญ่ดีเพราะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะเข้ามาหวังผลใดๆบ้างคุณก็ลองสกรีนดูลองคัดเลือกคนดูไม่เสียหายนะครับเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ดีโชคดีกำลังมาทางเลือกดีๆกำลังมา ลุ้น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  พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆลุ้นครับลุ้นลุ้นไปด้วยกันโชคดีไปด้วยกันนะ โชคดีไปด้วยกัน7ไม้เท้า Seven of Wands คุณไม่ต้องกลัวใบนี้เป็นไพ่ปานกลางนะครับเขาบอกว่า เวลาคนเรากำลังเจริญเติบโตกำลังจะขึ้นสู่ที่สูงย่อมมีอุปสรรคย่อมมีมารผจญบ้างหรือแม้แต่ไม่มีมารผจญใดๆแต่ต้องต่อสู้กับภาระที่หนักหน่วงขึ้นหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบมันสูงส่งคุณไม่ต้องกลัวบางคนเขาไปกล่าวว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวมันอาจจะเป็นความจริงบางส่วนแต่คุณไม่ต้องกลัวยิ่งขึ้นสูงยิ่งมีความรับผิดชอบสูงคุณยิ่งเติบโตรับไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ อย่าลืมว่าวันนี้เรามี10เหรียญตอนแรกนะครับความร่ำรวยรออยู่นะครับไม่ว่าจะร่ำรวยเงินทองหรือรวยเพื่อนรวยมิตรภาพกันแล้วแต่ มา โชคดีไปด้วยกันนะครับโชคดีไปด้วยกันโชคดีไปด้วยกันลุ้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 นเปิดสดสดเปิดเห็นเห็น ลุ้นลุ้นลุ้นโชคดีไปด้วยกันอะไรจะออกมา โอ้โห กราบที่ไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง บอกแล้วว่าโชคดีไปด้วยกันพูดไม่ทันขาดคำราชาเหรียญออกมา King of Pentacles ใบนี้รับไว้ก่อนเลยอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับตามตำราสากลว่าไว้ราชาเหรียญออกมาเมื่อใดแปลว่าคุณจะฐานะดีขึ้น ถ้าเคยลำบากยากแค้นจะลืมตาอ้าปากได้ถ้าฐานะปานกลางจะขึ้นสู่ความร่ำรวยถ้าร่ำรวยอยู่แล้วจะร่ำรวยยิ่งขึ้นแบบนี้เรียกว่ารวยไม่รู้จบไม่มีเพดานไม่มีที่สิ้นสุดรวยยิ่งกว่ารวยนะครับอันนี้เราไม่ได้อวยกันนะทำนายตามตำราสากลนะครับความหมายตามตำราสากลเป๊ะๆราชาเหรียญไม่มีรวยกว่านี้ไปอีกแล้วรับไว้เลยนะใบนี้ออกมาในแง่การเงินนี่รวยแน่นอนส่วนในแง่ความสัมพันธ์แปลว่าคู่ของคุณมีโปรไฟล์ดีมาก มีโอกาสได้คู่ร่ำรวยประมาณนี้ย้ำว่าไม่มีการอวยกันเปิดกันเห็นเห็นคุณก็เห็นอยู่ไพ่ดีออกมาทำนายดีจริงๆตามความหมายของตำราสากลราชาเหรียญรวยแน่นอนหรือได้คู่รวยไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอ้าวรับไว้เลยนะผมรับด้วย <laughs> โชคดีไปด้วยกันนะครับบอกแล้ว คิดดีๆคิดอย่างไรเราจะได้อย่างนั้นขณะเปิดไพ่ผมมีจิตใจเบิกบานทำใจเป็นกุศลผมจึงมักหยิบได้ไพ่ดีๆ โอ้เจ็ดดาบ Seven of Swords ขอให้สบายใจคุณไม่ต้องกลัวเจ็ดดาบไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่อุปสรรคเล็กน้อยหมายความว่าระหว่างทางที่คุณเจริญเติบโตหรือคบหาใครก็แล้วแต่อาจจะมีความลับบางอย่างที่ผู้คนบางคนทำลับหลังคุณไว้ถูกเปิดโปงแตกออกมาทำให้คุณได้ล่วงรู้ซึ่งนับเป็นข้อดีเพราะอะไรถ้าคุณได้รู้ความจริงบางอย่างของใครบางคนเนี่ย ความเสียหายจะได้ไม่ทันเกิดขึ้นหรือไม่เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้หมายความว่าคุณได้รู้ตัวก่อนที่จะเกิดความเสียหายใครทำอะไรลับหลังคุณอยู่ความจะแตกแต่ก็ต้องเตือนนะอันนี้ในทางกลับกันถ้าคุณทำอะไรลับหลังใครอยู่ก็ระวังความแตกนะครับอันนี้เราแนะนำกันตามตรงตามหน้าไพ่เช่นกันไม่มีการอวยกันดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีก็ต้องเตือนกันแบบนี้แหละและหาวิธีแก้ให้วิธีแก้ของใบนี้คืออย่าทำอะไรลับหลังใครแล้วคุณจะมีชีวิตที่ขาวสะอาดไม่มีใครจับผิดคุณได้เพราะคุณยึดถือความถูกต้องส่วนคนอื่นเขาจะทำอะไรลับหลังคุณเรื่องของเขาแต่ในที่สุดถ้ามีคนทำอะไรลับหลังคุณความจะแตกให้คุณได้ล่วงรู้ประมาณนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อสำรับที่2กันเลยนะ ขอให้ไพ่สำรับที่2ออกมาทำการ double check พลังงาน มาเสริมกำลังกันดูซิว่าไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มีสิ่งใดที่จะแนะนำเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ทำใจสบายๆให้เป็นสมาธินะครับเปิดไปพร้อมๆกันเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆลุ้นร่วมกันนะครับเรามาโชคดีร่วมกันนะ นี่ สุดยอดไหมล่ะ The Fool ความสบายใจความลันลาออกมาจิตวิญญาณที่เป็นจิตอิสระใบนี้ออกมาไม่ว่าชีวิตคุณตอนนี้จะเป็นอย่างไรลึกๆในใจคุณคุณมีจิตอิสระไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่หมายความว่าถ้ามีภาระยุ่งเหยิงอยู่คุณก็จะเอาตัวรอดผ่านไปได้มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่หวาดหวั่นอุปสรรคและอีกในทางกลับกันถ้าหมายถึงสถานะนะใบนี้คนโสดเด่นมากนั่นแปลว่าหัวข้อนี้วันนี้มีโอกาสที่คนโสด2คนจะได้มาเจอกันคุณก็โสดนะคุณคนโสดเด่นมากและคนที่มารักคุณมาแอบชอบคุณเขาก็โสดเช่นกันแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่โสดแล้วนั่นหมายความว่าใบนี้เตือนว่าอย่าหลงระเริงกับคนที่เข้ามาจีบขออนุญาตเตือนตรงๆไม่ได้ว่านะหมายความว่าถ้าคุณมีคู่แล้วเนี่ยแล้วคุณมีคนมาจีบเนี่ยคุณอาจจะดีใจ รู้สึกตื่นเต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่าเชียวนะครับอย่าเล่นกับไฟนะถ้าคุณมีคู่แล้วมีคนมาจีบอย่าเล่นกับไฟวางตัวดีๆคบหาทุกคนเป็นเพื่อนแล้วจะปลอดภัยแต่อย่างที่ย้ำไปแล้วว่าใบนี้คนโสดเหมาะมากถ้าคุณโสดเขาโสดมีโอกาสได้คู่ที่ดีประมาณนี้เลยนะโอเคไปกันต่อ เรามาลุ้นไปด้วยกันโชคดีไปด้วยกันนะครับ สุดยอดจริงๆไพ่ทาโร่นี้ได้อย่างใจจริงๆ โชคดีไปด้วยกันนะครับ โชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว7ถ้วย double 2ใบวันนี้ double check ได้7ถ้วย2ใบโชคดีไปด้วยกันรับทรัพย์รับโชคไปด้วยกันคุณครับนะเราเปิดกันมาเห็นนะโดยตลอดไม่มีหลบมุมกล้อง เปิดกันเห็นวันนี้ได้7ถ้วย2ใบ Seven of Cups ออกมาคู่กันคุณจะมีทางเลือกเข้ามาอย่างทบทวีคูณเรียกว่าสารพัดละลานตาเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนี่7ถ้วย2ใบไม่ธรรมดารับไว้เลยนะครับ ทางเลือกใหม่ๆตัวเลือกดีๆเรียกว่าชีวิตคุณจะมีสีสันอย่างมากมายในทางที่ดีรับไว้เลยไม่ธรรมดาวันนี้7ถ้วย2ใบอ้าวไปกันต่อ สุดยอดไม่ธรรมดาไม่ผิดหวังไพ่ทาโร่2สำรับช่วยการันตีพลังงานให้เราอย่างแม่นยำนะครับมาลุ้นกันต่อโชคดีไปด้วยกันนะครับ โชคดีไปด้วยกันนะ โชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โหโชคดีไปด้วยกันรับไว้ด่วนเลย10ถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ใบนี้ผมก็ชอบมากออกมาทีไรเป็นได้มีข่าวดีเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในด้านกัลยาณมิตรเพื่อนใหม่ที่ดีหรือครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวโดยกำเนิดมีความสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสบายดีก็ได้หรือถ้าคุณมีสามีภรรยามีบุตรอะไรแบบนี้แปลว่าครอบครัวของคุณจะสุขสบายดีและเน้นย้ำเลยถ้าคุณยังโสดใบนี้แปลว่าคุณมีโอกาสมีครอบครัวมีโอกาสสร้างครอบครัวมีโอกาสเจอคนที่ดีเข้ามาจีบคุณอยากมาสร้างครอบครัวกับคุณอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสุขสมบูรณ์พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกตามหน้าไพ่นะย้ำว่าทำนายตามตำราสากล10ถ้วยนี้ไม่ธรรมดาคนโสดมีโอกาสได้คู่มีโอกาสเจอคนดีๆที่จะมาสร้างครอบครัวไปด้วยกันส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วคุณจะมีความสุขความเจริญอย่างมากรับไว้เลยนะครับโชคดีไปด้วยกันบอกแล้ว มีจิตใจที่เบิกบานเราย่อมได้พลังงานดีๆเปิดกันเห็นๆนี่แหละ ไม่มีเตรียมไม่มีอวย นะ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ทำใจให้เบิกบานโชคดีไปด้วยกัน โชคดีไปด้วยกัน โชคดีไปด้วยกันนี่ เอ้ยขอชัยโยดังๆได้ไหม ราชาเหรียญใบที่2ออกมา King of Pentacles เปิดกันมาเห็นโดยตลอดคุณก็เห็นผมก็เห็นไม่มีเตรียมไม่มีอวยได้ราชาเหรียญ2ใบวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับความอภิมหาเศรษฐี double ทวีคูณยกกำลังสองเท่าการที่ราชาเหรียญจะออกมา2ใบ2สำรับได้คู่กันขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับดวงคุณต้องดีจริงๆย้ำว่าดวงดีจริงๆแต่อย่างที่เราย้ำเสมอนะว่าดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งนอนรอเฉยๆนะครับแบบนั้นก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นดวงดีแล้วรีบไปขยันขันแข็งทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตนะยึดถือความถูกต้องแล้วคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองรับไว้เลยอาจจะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้เนี่ยราชาเหรียญ2ใบคู่กันขนาดนี้นะครับ ขอให้รับโชคดีนี้ไว้เลยโชคดีมหาศาลพลังงานโชคดีทวีคูณไม่ได้มากันบ่อยๆบอกแล้วคิดอะไรได้อย่างนั้นคิดเรื่องดีๆเราก็จะได้สิ่งดีๆแบบนี้นะได้สิ่งดีๆไปพร้อมๆกันผมขอรับด้วยอ้าวโชคดีแล้วนะโอเคไปกันต่อนะครับขออีกสักใบจริงๆไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้แต่อยากจะรู้อีกสักใบ ขอใบส่งท้ายสักหน่อยสิวันนี้ ขอให้โชคดีไปด้วยกันนะครับ ขอให้โชคดีไปด้วยกันนะครับ ลุ้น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  ขอให้โชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โหอัศวินถ้วย Knight of Cups ไม่ต้องสงสัยนอกจากชีวิตส่วนตัวการงานการเงินที่ดีเยี่ยมระดับราชาเหรียญ2ใบเมื่อกี้คุณจะได้คนจิตใจดีที่เข้ามารักคุณมากไม่ว่าเขาจะแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ยังไงก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสลงเอยกันเขาจะมาจีบคุณเขาจะมาจีบคุณนี่ก็ทำนายตามหน้าไพ่ตามตำราเช่นกันอัศวินถ้วยเขาจะเอาถ้วยมามอบให้คุณแล้วนะครับเราทำนายกันตามตรงตามหน้าไพ่เป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อยู่ที่ดวงชะตาส่วนหนึ่งและการปฏิบัติของคุณอีกส่วนหนึ่งรับไว้เลยนะโอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายของท้ายที่สุดอีกหนึ่งใบจริงๆตามธรรมเนียมของเรานะใบส่งท้ายท้ายสุดหนึ่งใบที่จะแนะนำคุณว่าวันนี้พรุ่งนี้คุณควรจะใช้ชีวิตอย่างไรหรือมีโอกาสเจอสิ่งใดนะครับขอให้ไพ่ใบส่งท้ายนี้แนะนำอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จ Victory ออกมาแล้วผมถึงย้ำอยู่เสมอว่าอยากแนะนำให้คุณดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบไม่กดข้ามไม่ปิดไปซะก่อนเพราะว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ต้นคลิปกลางคลิปแม้แต่ท้ายคลิปแบบนี้ปิดท้ายวันนี้อย่างสวยงามด้วยไพ่แห่งชัยชนะ6ไม้เท้ารับไว้เลยนะคุณคิดหวังสิ่งใดก็แล้วแต่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จดังหวังขอแค่ตั้งใจจริงคิดดีทำดีพูดดีซื่อสัตย์สุจริตทำใจให้สบายอยู่เสมอดึงดูดสิ่งดีๆรับไว้เลยนะครับเราจะโชคดีไปด้วยกันโอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ